ต้นมะละกอถ้าเราอยากให้ติดผลดก ต้นเตี้ย เก็บผลผลิตง่าย เราควรทำแบบนี้เลยครับ วันนี้เรามาดูต้นมะละกอต้นนี้ครับเริ่มสูงแล้วก็ต่อไปจะเก็บผลยากแล้วก็ผลก็ไม่ค่อยติดติดก็ลูกเล็กๆแบบนี้ครับเราจะมีวิธีอย่างไรที่ทำให้ต้นมะละกอต้นนี้เตี้ยลงเราจะได้เก็บผลผลิตได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้ต้น ออกลูกเยอะๆหรือว่าติดผลดกนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแกล้งต้นมะละกอให้ต้นเตี้ยและติดผลดกกันเลยครับ การแกล้งต้นมะละกอให้ต้นเตี้ยและติดผลดกในวันนี้บางท่านอาจจะเคยเห็นมาแล้วครับแต่เรากลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ โดยผมจะทำการผ่าต้นมะละกอเรามาดูกันเลยครับ ในการผ่าต้นมะละกอแล้วแต่ทุกท่านจะผ่านะครับ ผมจะผ่านับตั้งแต่ด้านล่างขึ้นมาครับประมาณ2ฟุตครับ นะแล้วก็ผ่าขึ้นมาอีกประมาณ3ฟุตครับ เราจะผ่าไปตรงกลางต้นแบบนี้เลยครับ เราจะผ่าไปหลายๆซี่นะครับเพื่อให้ต้นมะละกอบิดได้ครับ นี่ครับผ่าไปรอบๆต้นเลยครับ ผ่าเป็นที่ซี่ลงไปครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วมันจะบิดได้เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ เราจะบิดต้นมะละกอได้เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาบิดต้นมะละกอ ให้ต้นเตี้ยลงไปเลยครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับเราจะทำการบิดต้นมะละกอแล้วครับ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวต้นมะละกอตายนะครับต้นมะละกอไม่ตายแน่ครับเพราะว่าต้นมะละกอยังส่งน้ำเลี้ยงขึ้นมาตามลำต้นนี้ได้ครับ แล้วเราก็มาทำการนำไม้ค้ำตรงด้านนี้ครับ เดี๋ยวดูครับนี่แบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราจะมาทำการผูกเชือกกับไม้และก็ต้นมะละกอตรงนี้ครับ บางคนก็เคยเห็นแล้วนะครับ แต่เรามาดูกันอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ ในการแกล้งต้นมะละกอให้ต้นเตี้ยและติดผลดกครับ ผูกให้แน่นๆเลยครับตรงนี้ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ ต้นมะละกอของเราก็จะต้นเตี้ยแล้วก็เก็บผลได้ง่ายครับนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย เตี้ยขนาดไหนดูครับ แค่ประมาณ เอวผมได้ครับ แล้วก็ลูกก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยครับ แล้วดูครับ ต้นมะละกอแบบนี้ไม่ตายแน่นอนครับ และคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการทำให้ต้นมะละกอต้นเตี้ยและติดผลดกแบบนี้ครับ และนำไปใช้ภายในบ้านของเราได้ครับ ไปลองทำแบบนี้ดูได้ครับ ในการผ่าต้นมะละกอแบบนี้ แล้วโน้มให้ต้นมะละกอเตี้ยแบบนี้ครับ แล้วก็ทำให้ต้นมะละกอของเราติดผลดก และก็เก็บลูกง่ายแบบนี้ครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในการแกล้งต้นมะละกอให้ต้นเตี้ย และติดผลดกแบบง่ายๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผม แกล้งต้นมะละกอแบบนี้ครับ โดยการโน้มต้นผ่าต้นแบบนี้ครับทำให้ต้นมะละกอของเราต้นเตี้ยและติดผลดกเก็บลูกง่ายด้วยครับ